ครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโกแก้วนะครับ เป็นร้านอาหาร ริมทางนะครับผม แต่ไม่มีป้ายร้านนะครับ แต่ว่าเป็นร้านแนะนำจากเจ้าของโรงแรมที่ผมพักนะครับ ร้านนี้อยู่เยื้องๆกับแบงก์กรุงศรีครับ แล้วก็ติดกับแบงก์กรุงเทพ หาไม่ยากครับ ร้านโกแก้วครับ ก็เมนูตรงนี้เป็นเขาบอกว่าเป็น เมนูที่ถ้ามาปายแล้วต้องชิมเมนูนี้นะครับ ก็คือเป็นเขียดแลวครับ เขียดแลวผัดเผ็ดครับ มีเฉพาะที่ปายเท่านั้นนะครับผม มีขอโทษครับ มีเฉพาะที่แม่ฮ่องสอนเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เขียดแลวผัดเผ็ดครับ หน้าตาน่าทานแบบนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นเขียดแลวนะครับ ผัดเผ็ด เป็นเมนูซึ่งบอกว่าต้องลองต้องชิมครับ ครับ เนื้อเยอะทีเดียวครับ ตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวลองชิมครับ อันนี้เป็นเขียดแลวครับ เมนู ถ้ามาให้แม่ฮ่องสอนแล้วห้ามพลาดครับ อืม อันนี้ต้องสารภาพว่าเป็นครั้งแรกที่ผมทานเขียดแลวนะครับ อร่อยครับ เนื้ออร่อยมากครับ เนื้อนุ่มนะครับผม อร่อยมากครับ ถ้ามาแม่ฮ่องสอนนะครับ มาร้านโกแก้วแล้วก็สั่งเลยนะครับ นี่เป็นเขียดแลวผัดเผ็ดครับ เมนูอีกเมนูหนึ่งแนะนำของเจ้าของร้านครับ แล้วก็ผัดเผ็ดนี่ผมขอบอกว่าหอมมากครับ หอมกะทิหอมน้ำพริกเผา แล้วก็ เนื้อเขียดแลวอร่อยมากครับ ถ้ามีโอกาสแวะมาร้านนี้ครับ ร้านโกแก้วครับ
ในแก่งปายที่ที่มีการมา
นั่นครับแบงก์กรุงศรีนะครับ แล้วก็หาร้านนี้ครับ ร้านโกแก้วครับ อร่อยมากครับ